ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ,อพ่อเนาะครับแก้วตาสิริเน้องมาเที่ยวงานประยักษ์เครืองสวรรค์ปรเขตงานคุณพุฒิบดีใหม่ความทรงจำสวรรค์ปรเขตมากัดวางแสดงสินค้าเทศากาลอาหารสารชีวิตมีนา,าที่ 4, สี่เมษาสองพันสิบสองที่สวนสาธารณะกทมบ,บุรีแคมของสวรรค์ปรเขต แล้วเจตาชิ้าอลงานบุดอะไรตลาดเลยเรื่องพี่้องอะบังให้ก่อนนี้เจตาก็อยู่ถึงหรืเพี่มันกำลังเปิดงานพี่รองเลยอยู่ถงเนาะพี่รองเนาะแล้วเจตาชิลกลลอยู่ลุ่มพุดถึงมันก็ขายเครื่องอยู่ถึงเลย มีใครลูกเลยเนอะอันนี่นนงนหงเพบนลูกซอกลูกซีนมีขายแค้มของมึกกระมีคุณเป้าของลิตเด็กน้อยหลายเนี่ยลูกซีนลูกซีนใหญ่ก็มี่น้องเลยถ้ามางานนัะนนี่ก็ถ้าผมมีพลาดบ้านคนบอกให้เข้างานเนาะแต่ต้องเซ็นคเตอร์ ต้องได้ใส่แมสอดป้างพี่น้องเลยในงานวันเฉลี่ยสินค้าบูธนี้ที่วันเพันจวดให้เลยอย่าลืมเนอะพี่น้องเนอะ้าชิมางานเข้มของนี่ต้องได้ใส่แมสเด้ D. อมาพี่น้องมาอันน้ำเยาวันพันอาหนี่เป็นส่วนใครคงลินเนี่ นี่ก็เป็นเครื่องเนาะ่น้องเนาะเป็นเครื่องประเภทไม้นะจักสาตรกระเป๋าเอาเปกระเป๋าเอาวัตถุดิบจากธรรมศาสตร์นี่มาอ่าผลิตเป็นเครื่องประดับนี้เนาะเครื่องกระเป๋ากระเป๋านั่นแหละส่วนนี้ก็ขายขายเกือบเกือบราคาถึกเดอ้อจ <laughs> ักไห เกือบไทย45พันพกิโลาาดาวบค่นกับบลารบันไดน้องเนะเพราะว่ามันของท่านไดยคำเะยกับสี่โมงห้าโมงอะไรกันเนก่ยโอ้ยทุง่งขายรถเนีนาะพี้นนองเนาะ ส่วนลดเด้อแน่นอนสี่ล้านกี่ส่วนลดนะสี่พันะสี่พันสี่นหลดเงินสี่ล้านสี่ล้านกี่พี่น้องมีส่วนลดบ้างรถมาส่วนนี้ค่นกันทีนลายๆนะ ยังนไงรอบังกรน,ย,นยังเว้นอยู่รอบังกอนเฮียมันรอบันกอนม,นมาพิซอาหารพี่น้องเลยตายพิซอาหารส่วนนี้เป็นส่วนนัง่งกินอาหารเนาะส่วนนี้ ตัวนี้เป็นส่วนนั่งเนาะนั่งกินอาหารเลยน้องไอ้ส่วนนี้จะเป็นส่วนอู้หารทะเลเแ็ดสุมาแบบเป็นมันมากเบ่งหน้าตาเลยค่ะอโดยสบายดีสบายดีสะแตกตำบันทอนจ้าแม่นบ่าโดยโดยสะแตกสะแตกจ้าไปแาบมันทอตัด้อตัดมาคือตัดทะเลเนาะไงอ้ส่วนนั่งเลยนะมาหามาชิมอาหารวันใด

nên được tí nén xem mét thì đó đây đó cho kênh Để không bỏ lỡ những มาหาเนื้อฟังนเวเราจะมาถ่ายทํำไหมกันเฮียเพื่อนมากันเฮียเพื่อน,ม,น,นมันยากาศ เดิเนไปน้องเดินมาได้ได้เป็นมือทำบิดเดินดนี่งเลิกมือเลิกเริ่มวัมมนนี้แหละวันที่สามสิบเมตรเริ่มวันนี้เดินสามเดือนม,ม,ม,มีนาฮ่าสี่เมษา จะเปิดพิธีนอ้นอ,นองเหน้องเ่าาตม่เบิงกก่งหน่เเปิดพิธีน้ำตาลมิตรลาาแมน่นบอกน้ำตาลสาแรสีเป่าอันนี้ายได้เแก้วอันนบ้าง ขาผู้าวว้เอซอยใแม่เสือเื้เอเอขามีไข่ส่วนจมีไข่ไข่เรือยเรือ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เป็นนี่จะเป็นใหญ่ที่เปิดงานเนาะพี่น้องเนาะโดนเลยเนาะใหญ่ที่เปิดงานมาล่นิเปิดงานเนาะพี่น้องเนาะ Boy ngay một số mặt hầu, mẹ đồ ngon mẹ. Soo miệng. Abdul, mẹ đồ ngon mẹ. Soodla. Bora ee cá, bora ee nhao. Kìa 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 เดินบูนกระปิดละ่ะสุดพี่น้องเลยนี่เป็นบนจอดรถน้องพี่น้องเนาะอยู่ทางนี้จอดรถจอดรถนี่นี่เดินบอญขาย จิบต่อเพือหันการจิบน้องเลยพักสดพักสดมอเลยมอเลยตัดเส้นไฟบ้านไหน Ừ. sốt cho nó người bận cổ phải nhà nạc lên. đây Tên hoa nạc lên đó Nếu mà nặng như này Leo là nông <laughs> nô <laughs> <laughs> <Dạo> ấy, tour Phan Yến Anh. Đây sốt. Bao ai, bao châu bao ro, châu bao ro. Tour là phi มาฮอตพีเราพี็นหอเเนาะล่อ,ลอจุดสุดละ่ะพวกพ่อกันคลิดไม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กันที่ได้สิ้นสุดกันเท่านี้แหละว่าการที่อยู่นี้ทางหลังกันแล้วล่อมาจุดสุดจุดฮอตอันล่อจุดสุดเลยจุดฮอตอันตัวพญานาคักเลยอะ ว่าเป็นสถานที่เพิ่งกำลังเปิดที่แต่พ่อพ่ออยาจิ้มไม่เด้อพี่น้องเด้ออยลืมกดไลค์กดแชร์เด้อทำอะไรได้บ้างกันบาย